ผมรักโอนแคปเนี่ย <laughs> ชูนิ้วกลางทำไมวะ เหมือนมันโลกทั้งใบไม่มีแรงโน้มถ่วงชั่วขณะนั้นไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำให้ทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องหยุดมองเธอยังไม่มีเงื่อนไขเพียงแค่เสี้ยวนาทีแต่เป็นเวลาที่เนิ่นนาน You're the only one แค่เธอเท่านั้นที่ต้องการเธอเปลี่ยนทุกทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดกาลเธอหยุดเวลาด้วยสายตาเธอเธอหยุดเวลาเธอหยุดเวลาด้วยสายตาไม่ต้องมีความเร็วก็แสงเพื่อที่จะหยุดเวลาหมดแรงจนเดินสะดุดเมื่อตอนเธอหยุดและหันมาไม่ว่าเป็นใครก็หันตามเธอทำให้โลกทั้งใบหมุนช้าลงทุกอย่างดูเหมือนจะสดใสเมื่อตอนที่เธอทำหน้างงช่วยบอกหน่อยทำไมเธอถึงดูดี And tell me what you want I give you what you need แอบยิ้มแอบมองเธออยู่ไกลๆก็ I don't know what's going on อยากอยู่ตรงนี้ไม่อยากไปไหนเลยเธออาจไม่รู้เธออาจไม่รู้ว่าใครก็ชอบเธอ All you got to do you got to do แค่มองรอบๆเธอก็ใจมันชอบเพลอและปลิวไปมันสายลมแล้วเธอจะรู้ตัวบ้างไหมว่าของใจกันหลายคนเหมือนมันโลกทั้งใบไม่มีแรงโน้มถ่วงชั่วขณะนั้นไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำให้ทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องหยุดมองเธอยังไม่มีเงื่อนไขเพียงแค่เสี้ยวนาทีแต่เป็นเวลาที่เนิ่นนาน You're the only one แค่เธอเท่านั้นที่ต้องการเธอเปลี่ยนทุกทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดกาลเธอหยุดเวลาด้วยสายตาเธอเธอหยุดเวลาเธอหยุดเวลาด้วยสายตาเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งแต่ภาพของเธอยังตราตรึงเธอทำให้ฉันมันอยู่ในฝันจนแทบจะลืมเวลาตื่นอยากจะลองหลับตาแต่เธอนั้นมองกลับมามันคลับคลายคลับคลายแล้วเธอก็เดินลับลาไม่ได้ยินคำพูดเลยสักคำทำตัวให้ฉันเป็นได้แค่คนที่เธอไม่เคยจะจำมันเวทมนต์นี่สัก kind of magic อย่าเล่นกลไม่เคยสิทธิ์เธออยู่ที่ไหนและ let me have it ไม่รู้จะมีหรือเปล่าถ้าตื่นขึ้นมาในพรุ่งนี้ทั้งโลกนั้นมีแค่สองเราเหมือนที่ได้ฝันเอาไว้เธอคงไม่เข้าใจมันอาจจะมีสักวันไม่ว่าจะนานเท่าไร เหมือนมันโลกทั้งใบไม่มีแรงโน้มถ่วงชั่วขณะนั้นไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำให้ทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องหยุดมองเธอยังไม่มีเงื่อนไขเพียงแค่เสี้ยวนาทีแต่เป็นเวลาที่เนิ่นนาน You're the only one แค่เธอเท่านั้นที่ต้องการเธอเปลี่ยนทุกทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดกาลเธอหยุดเวลาด้วยสายตาเธอเธอหยุดเวลาเธอหยุดเวลาด้วยสายตา